โอ้โห ไม่คุ้มเลยว่ะ แปดร้อย นะทุกคน เอายังไงสวยๆ กระดูกมานะฮะ ได้เท่าไหร่กันทุกคน สวยไปเลยทุกคน สวยไปเลยนะฮะ โอ้โห โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง พี เอส เค นะทุกคน เอาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวเกม The Dog House นั่นเองนะครับ บ้านหมานั่นเองของค่ายสล็อตพัตติเพย์นั่นเองนะทุกคน วันนี้นะครับผมมีทุนอยู่ที่ หนึ่งพันห้า บาทนะครับผมวันนี้มาลองเล่นอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราเล่นครั้งแรกไปไม่ได้นะทุกคนซื้อฟรีเกมแล้วก็แล้วนะไม่ได้เลยนะทุกคน อ่าเดี๋ยววันนี้จะมาแก้มือใหม่นะครับอ่าก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม มาก่อนอื่น เราจะซื้อฟรีเกมก่อนหรือว่าจะปั่นก่อนดีวะ ยังไงดีวะ อ่ะเดี๋ยวผมลองปั่นก่อนแล้วกันสักเบ็ดยี่สิบบาท เฮ้ยทำไมเสียงเพลงไม่เอ้ยเสียงเกมไม่มีวะ เออเปิดแล้วทุกคน มา ลดเสียงเพลงอีกนิดนึงแล้วกัน เออเบาๆพอสักสามสิบ มายังไงเพื่อน ยังไงครับผมปั่นเองจะเข้าฟรีเกมให้หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องมาดูนะครับ เฮ้ยกูไปกดอะไรวะเนี่ย มา หืมไม่บอกให้เลยวะ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ได้ยากระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเคมาแล้ว สิบแปด บาทครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ยังไงครับทุกคน โอเค ได้ เอ มา แปด บาทครับผม โอเค สวย มันต้องมาแล้วแหละ เท่าไหร่ครับท่านผู้ชม สี่สิบแปด บาทนะครับผม ยังไงครับเพื่อน เอ มาสวยเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทครับผม มา จังหวะนี้ว่าไงเพื่อน เอา มาดิ มา เหลือเจ็ดร้อยแล้วมา เดี๋ยวผมจะลองปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่ามาดูว่า free game มันจะมาหรือเปล่า โบนัสมาแค่ตัวเดียวทุกคน ทุกคนครับไม่บอกเลย โอเคสิบสี่บาทครับผม ไปเรื่อยๆทุกคนปั่นสล็อตใช้เวลานิดนึงนะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับผม โอเค ห้าร้อยแล้วว่ะทุกคน <laughs> บอกมาอีกสี่บาท เบทยี่สิบแล้วเนี่ยทุกคน แม่งอย่างเกลือเลยเอ้ยยังไงทุกคน โบนัสมาสองตัวแล้วว่ะ เฮ้ยยังไงเพื่อน โอ้ย มาดิทุกคน เข้า free game เรียบร้อยฮะ อันนี้มันจะเป็นแบบยังไงอ่ะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก sticky wire เหรอทุกคน อันนี้มันจะได้เจ็ด free spin อันนี้จะเป็นแบบ อะไรวะ อ่านไม่ออกนะทุกคน ผมจะเอาแบบ เจ็ดรอบแล้วกัน เจ็ด free game นะครับ เจ็ด free spin นั่นเองนะครับ มาเหมือนแบบ วายมันจะล็อกหรือเปล่านะครับ ใช่หรือเปล่าวะ นั่น เดาถูกทุกคน ผมเดาถูก เออ เจ็ดรอบไม่รู้ว่าจะบวกเท่าไหร่นะฮะ มาดิ เก้าสิบหกบาทไปแล้ว เอา คูณสองลงมาอีกครับผมทุกคน บวกไปเพื่อน โอ้โห ยังไง ได้ทุนคืนหรือเปล่า กับ free game ครับผม มาห้าร้อยไปแล้ว ยังไงเพื่อน อีกสอง free spin เท่านั้น คูณสามลงมาอีกครับผม ไม่มีตัวแพงให้ผมเลยนะทุกคน อ้าว แค่นี้ก็พอใจแล้วทุกคน มา สุดท้ายแล้วเพื่อน ยังไงขอแพงๆ เฮ้ย แม่งไม่ได้ว่ะ เย็ดเค อ่ะ โอเคครับทุกคน free game ก็จบเป็นที่เรียบร้อยได้มาหกร้อยหกสิบเจ็ดบาทนั่นเองนะครับ มา ได้กำไรมาหนึ่งร้อยบาทอยู่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองซื้อ free game บ้างแล้วกันนะทุกคน ในราคา แปดร้อยบาทนะครับผม เออ bet แปดบาทนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะบวกให้ผมหรือเปล่านะท่านผู้ชม อันนี้ต้องมาลุ้นใน free game นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะทุกคน มาเจ็ด free spin เหมือนเดิมครับผม ยังไงนะครับทุกคน โอ้โห วายไปอยู่ไกลเกินนะทุกคน เย็ดเคไม่บวกเลย เจ็ด free spin กู เย็ดเค มาดิ รอบนี้ได้ปลอกคอไป สิบเก้าบาทครับผม เหลือแค่สาม free spin เองนะครับ โอ้โห ไม่คุ้มเลยว่ะ แปดร้อยนะทุกคน เอา ยังไงสวยๆ กระดูกมานะฮะ ได้เท่าไหร่กันทุกคน สวยไปเลยทุกคน สวยไปเลยนะฮะ โอ้โหไม่น่าจะได้นะทุกคนซื้อไปแปดร้อยนะทุกคน เย็ดแม่ <laughs> กูได้มาสองร้อยกว่าบาท สามร้อยอยู่ทุกคน เฮ้ยสุดท้ายขอสวยๆเพื่อนยังไง โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยฮะทุกคนโอ้แม่งนี่กูซื้อไปแปดร้อยให้กูมาสามร้อย โอ้ มา เดี๋ยวขอปั่นเองแล้วกันนะทุกคน ไม่เอาละ ซื้อไม่น่าจะคุ้มนะครับผม ปั่นสักเบ็ดสามสิบแล้วกันหมดเป็นหมดแล้วกันทุกคนมายังไงครับเพื่อน ปั่นไปครับผม เผื่อจะเข้าฟรีเกมในเบ็ดสามสิบนะครับเกมนี้ แต่ ผมดูแล้วมันน่าจะไม่ได้นะครับผมเพราะดูทรงแล้วมันเงียบๆนะฮะ เออ โคตรเงียบเลยกูเหลือสี่ร้อยแล้ววะ <laughs> เบ็ดสามสิบได้มาหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ทุกคนคิดเอาดิ มาสามบาทครับผม เฮ้ยยังไงท่านผู้ชม สองร้อยแปดสิบสุดท้าย ยังไงไว้เสือ ดอกนี้ต้องมาแล้วแหละทุกคนหกสิบเจ็ดบาทครับผม เฮ้ยมันก็เกินไปเพื่อน พันหนึ่งกูไม่ได้แล้วเนี่ย อือหือคูณมาตั้งสามตัวทุกคนไม่ได้อะไรนะครับผม มาปอกคอมาได้เท่าไหร่วะคูณห้านะครับผม เท่าไหร่นะครับทุกคน สามร้อยบาทนะฮะ มายังพอ ไปต่อได้อีกนะฮะ กับสามร้อยที่เราได้มา โอ้โหรอบนี้หมามาโคตรเยอะนะทุกคนหมาดำ เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรวะ เย็ดเค โคตรเงียบเลยท่านผู้ชม ฟรีเกมก็ไม่มาอีกนะ ยังไงครับดอกนี้ โอ้โห สวยๆ มาดิ สวยๆ เท่าไหร่นะครับผม มีวายกับตัวคูณลงมานะฮะ เฮ้ย บอกวันเท่าไหร่วะเนี่ย สวยๆ เจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับผม มาไปกันอีกแล้วกัน เริ่มจะได้คืนแล้วครับผม ตามทุนใกล้ครบแล้ว ตอนนี้ มา ยังไงกูไม่ได้ทุนคืนกูไม่เลิกอะวันนี้ ยาวๆไปครับผม บวกมายี่สิบเจ็ดบาทนะฮะ มา เจมาอีกสามบาท ยังไงเพื่อน โบนัสมันต้องมาสักทีแหละนะทุกคน เฮ้ย ดอกนี้ไม่มีตัวจ่ายว่ะเพื่อน โอ้โห ผ่านไปแปดนาทีแล้วครับตอนนี้ เก้านาทีแล้วนะทุกคน เฮ้ย โบนัสมาแค่หนึ่งตัว เฮ้ย สองตัว เย็ดเค ขาดแค่หนึ่งตัวว่ะ จังหวะนี้ว่าไงเพื่อน เจ็ดสิบห้าบาทครับผม มาดิ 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 ยังไง โอ้โห ขาดแค่หนึ่งตัวว่ะ มาดิครับท่านผู้ชมรอบนี้ได้เท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบเลยนะครับ เอายังไง ยังไงโบนัส ยังไง ไม่มานะฮะ โอ้โห สองร้อยห้าสิบห้าครับผม ตอนนี้กำไรมาแล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะทุกคน หรือว่าเราจะพอแค่นี้ทุกคน เล่นไปผมกลัวจะไม่ได้นะทุกคน โอ้โห สิบแถวสามไม่มา ยังไงโบนัสเกมท่านผู้ชม วายมาครับตรงนี้ โอ้โห ได้แค่สามบาทท่านผู้ชม มันก็เกินไปจริงๆนะ ผมว่าถ้าจะเล่นเกมนี้นะครับ ผมว่าต้องเตรียมทุนมาเยอะนิดนึงนะครับ มันค่อยจะได้นะ ผมว่าทุกคน เอ็ดเคโคตรได้โคตรยากเลยเกมนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปกันมาได้ สำหรับสมาชิกใหม่ผมก็จะแจกเครดิตฟรีให้เพื่อนหนึ่งร้อยบาทไปเล่นกันเลยนะครับผม มาได้เท่าไหร่ทุกคน เท่าไหร่ครับ รอบนี้หนึ่งร้อยสิบสี่บาทครับผม ยาวๆไปสิบเอ็ดนาทีไปแล้ว มาไม่ได้ไม่เลิก ถ้าทุนไม่หมดก่อนยังไงโบนัสครับผม โบนัส โบนัสเพื่อน โอ้โห เหี้ยเอ้ย มึงมายากจังวะ โห เฮ้ย อยากได้กำไรนะทุกคน กลายเป็นตามทุนซะงั้น มา ยังไง ถ้าสมมติว่าเราเข้าโบนัสเป็นสามสิบนี่ เอาไปเจ็ด free spin ไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ อื้อหือ เกมแข็งจริงๆ หมดแน่ๆทุกคน โอเคคิวมาเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม เจ็ดสิบสองบาทนะครับผม มาพอต่อชีวิตได้อยู่ เอ้ยยังไง เย็ดเปียก โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่น่าจะรอด สองร้อยสุดท้ายครับผม มาเล่นให้หมดเลยแล้วกัน ถ้าเมื่อกี้ วาย แถวสองมาบอกเลยว่าแตกเยอะเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัว Y เกมนี้ก็เป็นตัวคูณด้วยนะทุกคน มา เก้าบาทเองเหรอเพื่อน ห้าสิบห้าบาทสุดท้ายครับผมมา ไปให้สุดไปให้สุดวันนี้ ยังไงเพื่อน เรียบร้อยฮะ ตังเราไม่พออีกด้วย โอ้โห จบเลยครับท่านผู้ชม มารอบนี้น่าจะหมุนครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรผมก็ขอฝากติดตาม เอ้ย ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกัน คลิปนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ